สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็แดดร้อนจ้า มาบ้านย่าอีกจ้าเพื่อนๆมาบ้านย่า นี่เนาะ แดดคักบ่เบิ่งฟ้าแหน่ เอ เป็นสีครามงามคือหยังนี่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ มื้อนี้ก็มาบ้านย่าจ้ะมาเพื่อนๆ ถางหญ้าก็บ่แล้วจักเทื่อจ้าหญ้าหลายคัก เมื่อยตอนนี้เซาเมื่อยอยู่ <laughs> นี่เนาะ โอ้ยก็ทุกคลิปก็บ่ค่อยได้เว้าอิหยังหลายก็ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ แต่ที่แน่ๆเราสิเฮ็ดอิหยังก็ช่างสุขภาพก็ต้อง มาเป็นอันดับหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ไอ้ช่วงหน้าหนาวนี่ ถ้าสู้งานยุ่ง แล้วก็ บ่ค่อยได้ลงสวนก็อาจจะบ่ได้มีคลิปอิหยังให้เพื่อนๆเบิ่งจ้ะ แต่ว่าผักก็ปลูกกินไปเรื่อยๆ บางเทื่อ อันนี้ไว้ก็ให้ย่าเพิ่นมาปลูกไว้ให้แหน่ ให้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาปลูกไว้ท่า แต่ว่าต้นกล้านี่ส่วนมากจะบ่ค่อยได้ไปซื้อเพิ่นมาปลูกจ้ะจะเพาะเมล็ดเองแล้วก็เอามาปลูกเองจ้ะเพราะว่าเรา ต้องการที่ว่า ให้ได้ปลอดสาร มากที่สุดเท่าที่จะเฮ็ดได้เพื่อสุขภาพเนาะจ้ะเนาะ กินผักปลอดสารนี่ ถึงจะบ่งาม บ่บิ๊กบ่เบิ่มแต่ว่าก็เป็นรูปเป็นร่างให้เราได้กินอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ เบิ่งนะนั่งเซาเมื่อยเบิ่งนะอีกหญ้าอีกตั้งบักหลายจ้ะเพื่อนๆหญ้าอีกหลายอยู่ นี่เนาะ ก็ นี่ที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็จะเป็นสวิตชาร์ดเนาะจ้ะเนาะ นี่จะเป็นครั้งแรกที่ว่า พวกสูได้ปลูกกินจ้ะเพื่อนๆแซ่บอยู่ อัน ถ้ากินแบบอันนี้เลยเพิ่นอาจจะ มีกลิ่นนิดๆเนาะกินกินผักนี่แหละก็บ่ได้เป็นกลิ่นอิหยังมากมายนี่จ้ะ ก็สุก็เอาไปผัดใส่ข้าวผัดจ้ะ สร้างสีสันให้ข้าวผัดของเราได้แบบแซ่บๆเลยจ้ะเพื่อนๆเนาะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะ เนี่ย สรรพคุณมีมากมายจ้ะเฮ็ดเป็นน้ำดื่มก็ได้นี่จ้ะน้ำสวิตชาร์ดดื่มก็ได้เนาะน้ำผักเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ เอาไปผสมผักอื่นแล้วเอาไปปั่นก็ได้จ้ะเนี่ย นี่จ้ะเนาะเพื่อนๆสวิตชาร์ดสีต่างๆของสุกะ เก็บกินไปเรื่อยๆจ้ะเก็บกินใบเพิ่นเนาะเนี่ย ห้อยที่ว่าเก็บเพิ่นไปกิน ถางหญ้าไปนำจ้ะเพื่อนๆพักเดี๋ยวนี้พักก่อน พักก็สิกินข้าวเที่ยงจ้ะผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ออกไปหาซื้อข้าวอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่จ้ะ นี่เพื่อนๆเบิ่งผักชีจ้ะเพื่อนๆนี่เริ่มใหญ่ละ ที่ว่าสุเอามาเอาเมล็ดเพิ่นมามาถมๆฝังๆไว้แถวนี้เนาะ หลุมที่ว่างๆนี่จ้ะเพื่อนๆที่ว่า ปลูกขิงเนาะ ปลูกขิงก็บ่ค่อยงามจ้ะเดี๋ยวเรียนรู้ไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่จ้ะ เพิ่นเริ่มจะนี่อยู่ โอ้ยบางต้นหมากทับทิมสุเห็นบ่ ใบเพิ่นโป่งขึ้นมางามนี่จ้ะเพื่อนๆ ต้นหมากทับทิม คิดว่าจะเป็นสีสีแดงจ้ะเนี่ย ต้นหมากทับทิมสีแดงที่ไปซื้อเพิ่นมากินเนาะ อันนี้จะเป็นผักชีอีกจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ นี่เนาะแล้วการ ที่จะปลูกเอา เมล็ด ไว้กินต่อเนื่องก็ ต้องรักษาต้นพันธุ์เพิ่นอีกจ้ะเพื่อนๆการรักษาต้นพันธุ์ของผักนี่ต้นไอ้ผักนี่ก็ต้อง รักษาให้ดีๆเพื่อที่เราจะได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีจ้ะเพื่อนๆเนาะ การรักษาเพิ่นเรียนรู้การรักษาต่อไปจ้ะเพื่อนๆเบิ่งนะต้นหมากทับทิมสุหลายต้นอยู่เด้ เดี๋ยวนะจ้ะ โอ้ยทางหญ้าก็บ่แล้วจักเทื่อจ้าเพื่อนๆมาซอยสุดทางแหน่เด้อ แต่แม่นหญ้าหลายคัก นี่เนาะ จ้ะผักชีเนี่ย เป็นตัวหมากทับทิมที่ซื้อเพิ่นมากินแล้วก็เอามาเอาอันในเพิ่นมาเพาะจ้ะเพื่อนๆ ใช้เวลาอยู่จ้ะนี่นี่นี่มีแนวมาอ่างเด้เนี่ย เนี่ย ต้นใบงาจ้ะใบงาสีเขียวจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ เนี่ย เมล็ดเพิ่นก็จะมาโลนอยู่แถวนี้แล้วเพิ่นก็จะเกิดไปเรื่อยๆโดยที่เราบ่ต้องไปเพาะอีกจ้ะ ถ้าเมล็ดเพิ่นเนี่ย บ่แน่ถ้าเมล็ดเพิ่นหล่นหลายอยู่แถวนี้เพิ่นอาจจะเกิดอีกก็ได้แถวนี้จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ ต้นใบงาสีเขียวสีแดงแน่ที่ปลูกไว้ ปีที่แล้วจ้ะเพื่อนๆ ไอ้ ก็ตรงนี้ก็มีบางทีส่วน เสียหญ้าให้ อันนี้จ้ะให้ผักชี จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ ต้นใบงาสีเขียวจ้ะ ต้นกล้าของเพิ่นเริ่มจะงอกละ เราก็จะได้มีผักกินไปเรื่อยๆจ้ะนี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นได้ไป ซื้อกับข้าวมาแล้วเดี๋ยวสุจะ รีเอาใบ ของผักสลัดคอสีแดงนี่จ้ะจะเอาไปกินเป็นสลัดอันนี้บ่งามบ่เอาจ้ะเนาะ นี่จ้ะ จะเอาไปกินอัน เป็นสลัดจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เอาไปโลด ไปกิน เพิ่นท่านได้คิดว่าเพิ่นจะใหญ่ไปกว่านี้อยู่จ้ะแต่ว่าก็ เนี่ย เนาะรีบไปกินจักหน้อยจ้ะ ต้นเนี่ยใบน้อยใบใหญ่เอาไปโลด นี่จ้ะ เอาไปกินจะเอาไปเฮ็ดเป็นสลัดจ้ะเพื่อนๆใส่ปลาน้อยๆโรยก็แซ่บจ้ะ นี่เนาะผักสลัด สีเขียว กลุ่มนี้เพิ่นทันได้ใหญ่ปานใดจ้ะอีก กลุ่มหนึ่งเพิ่นต้นเพิ่นใหญ่อยู่เดี๋ยวเด้อ จะเอาใบที่ว่าเราจะกินนี่ เอาไปเนี่ยไปล้างจ้ะ เนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ไปได้ มีอีกเนี่ยในกลุ่มหนึ่ง แล้ว นี่อีกกลุ่มหนึ่งจ้ะตรงนั้นเนาะเดี๋ยวจะพาไปเก็บจ้ะ มา ย่างก็มาตั้งปีเลย เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยมาห้อยที่ว่าสุริไปกินเรื่อยๆจ้ะ เนี่ยถ้าเฮาอ่อนบอนเนี่ยเฮาก็ เอาต้นเพิ่นไว้จั่งซี้ละจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ เป็นตู้เย็นธรรมชาติจ้ะ ตู้เย็นธรรมชาติที่ว่าเฮา ใกล้ๆเฮามีตู้เย็นอยู่ในสวนผัก ผักในสวนเนี่ยถ้าเฮากินต่อเนื่องได้ก็คือเฮามีตู้เย็นอยู่ในสวนจ้ะเนาะ เนี่ยใบบ่งามเฮาก็เนี่ยเอาไว้นี่ จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะไปกินข้าวเที่ยงก่อนเดี๋ยวจะมาลุยสวนต่อจ้ะเนาะ นี่จ้า เนี่ยได้แล้วผักเนี่ย เนี่ย ไปกินเป็นสลัดจ้ะ กินสดๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ้านี่จะเพื่อนๆผักสลัดเนาะสลัดคอส สีเขียว สีแดงเนี่ยล้างทำความสะอาดจ้า เดี๋ยวเอามาหั่นเป็นสลัดจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่สดๆจากสวนของเฮาเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ผักสลัดคอสสีเขียวสีแดงจ้า นี่เนาะจ้ะเพื่อนๆล้างให้สะอาดเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ งาม เพื่อน ผักสลัดคอสสีเขียวสีแดงเนาะสุก็ได้ล้างแล้วก็หั่น หั่นใส่ตามชอบจ้ะเพื่อนๆเนี่ยสุหั่นตาม ใส่นี่เลยแล้วก็ นี่จ้ะ จะมี น้ำผักสลัดอันนี้จะเป็นน้ำผักสลัดรสงาเนาะจ้ะเนาะเนี่ย ราดลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ย กินข้าวเที่ยงง่ายๆเด้อกับพวกสุนี่จ้ะ ราดตามชอบ ถ้ามีปลาหน่อยเราเอามาราดน้ำก็ได้จ้ะเพื่อนๆมีไข่ต้มก็ใส่ก็ได้สารพัดที่จะเฮ็ดได้เนาะ นี่จ้าเพื่อนๆนี่เนาะผักสลัดเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงเที่ยงเรียบร้อยเดี๋ยวจะจะไปลุยสวนต่อจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆเก็บผักสลัดคอสจากสวนมื้อนี้สุก็ได้ไปซื้อเอ่อข้าวกล้องเป็นอิหยังก็เป็นผัดผัดเส้นญี่ปุ่นยากิโซบะยากิโซบะ
焼きそば。
เนี่ยผู้ใหญ่บ้านนั่งกินอยู่นี่จ้าเพื่อนๆนี่เนาะนะกำลังกินผักสลัดอยู่จ้านี่จ้าเพื่อนหลังจากกินข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้วเนาะพูนผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็อันนี้จ้ะลกหญ้าอยู่ฝั่งพู้นเนาะเดี๋ยวสุมื้อนี้ก็จะมาพาเพื่อนๆมานี่จ้ะมารู้จักกับไปถั่วปากอ้าเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะบางคนเพิ่นอาจจะบ่รู้จักเพราะว่าพวกสูนี่จะเป็นหนที่สองแล้วบ่ที่ว่าปลูกแล้วก็ได้กินเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะมื้อนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับไอ้ถั่วปากอ้านี่จ้ะเดี๋ยวย่างไปพุ่นนำเนาะถั่วปากอ้านี่จะเพื่อนๆจะเป็นพืชล้มลุกจ้ะเป็นพืชล้มลุกเนาะนี่จ้ะเป็นพืชล้มลุกชนิดหนึ่งอยู่ในวงตระกูลของถั่วจ้ะจะอายุสั้นจ้ะเพื่อนๆแล้วก็เพิ่นจะชอบอากาศที่แบบอุณหภูมิต่ำจ้ะอุณหภูมิต่ำก็คือที่สุปลูกนี่ก็จะปลูกในช่วงเอาเมล็ดเพิ่นลงมาปลูกแล้วเพิ่นงอกขึ้นมานี่ก็จะประมาณไอ้ช่วงอากาศหน้าหนาวของญี่ปุ่นเนาะจ้ะประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาช่วงนี้เนาะก็จะลงเอามาปลูกจ้ะเพื่อนๆแล้วก็สามารถดินนี่จะจะเป็นดินที่ปลูกเพิ่นนี่นี่จะร่วนซุยจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าบ้านย่านี่จ้ะเพิ่นจะเป็นดินทรายเนาะนี่จ้ะเนี่ยสามารถที่จะปลูกเพิ่นได้ง่ายอยู่จ้ะเพื่อนๆเป็นดินร่วนซุยระบบไอ้น้ำสามารถระบายน้ำได้ดีเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ไอ้เฮาสิกินเมล็ดเพิ่นจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะนี่ก็จะเป็นหน่วยของถั่วปากอ้าจ้ะเพื่อนๆนี่แหละนี่นี่จะเป็นหน่วยหน่วยแก่ที่ว่าเราสามารถที่จะเก็บไปกินได้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งสุก็จะเอาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์เนาะจ้ะเนาะแล้วก็ความสูงของแต่ละต้นเนี่ยก็จะประมาณนี่จ้ะนี่เนาะนี่ต้นหนึ่งจ้ะเพื่อนๆต้นหนึ่งนี่ก็จะประมาณศูนย์ถึง ศูนย์จุดห้าถึง หนึ่งจุดเจ็ด เมตรจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะประมาณเม็ดเม็ดหนึ่งนี่เนาะจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ลำต้นเพิ่นก็จะเป็นเหลี่ยมคล้ายสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี่เห็นบ่เพื่อนๆนี่ลำต้นของเพิ่นนี่จ้ะนี่เนาะเป็นเหลี่ยมจ้ะเป็นสี่เหลี่ยมนี่นี่จ้ะตรงนี้เนาะนี่จ้ะ แล้วก็ไอ้ใบเพิ่นจะมีสีเขียวอมม่วงจ้ะเพื่อนๆเนี่ย จะบ่เขียวเลยจ้ะ จะเป็นอมม่วงๆจ้ะใบเพิ่นเนาะ แล้วภายในกิ่งใบนี่จ้ะ กิ่งใบนี่ก็จะเป็นมีประมาณ สองถึงเจ็ดใบจ้ะเพื่อนๆมีใบใบกลมเรียบ ขอบใบก็จะเป็นเรียบๆจ้ะนี่เดี๋ยวสุจะให้เบิ่งชัดๆนี่จ้ะ ภายในกิ่งของใบเพิ่นนี่เนาะ จะมีประมาณ หกใบก็มีเนี่ยสองสี่หกหกใบเนาะ นี่กิ่งหนึ่งกิ่งของใบแล้วก็ เนี่ยลักษณะใบเพิ่นจะออกบ่บ่เขียวเข้ม จะออกเป็นใบออกสีเขียวเทาๆจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะใบของเพิ่นนี่จ้ะ นี่เนาะ ใบของเพิ่น แล้วก็ถั่วปากอ้านี่จ้ะเพื่อนๆก็ ถั่วปากอ้านี่จะเป็นอาหารที่มีแคลเซียมต่ำจ้ะมีแคลเซียมต่ำเต็มไปด้วยเส้นใยของ ไอ้โปรตีนช่วยให้อิ่มท้องจ้ะ กินเป็นอาหารว่างก็ดี อุดมไปด้วยวิตามินซีจ้ะ ลดภาวะซึมเศร้าลดน้ำหนักอุดมไปด้วยสารอาหารจ้ะ อุดมไปด้วยสารอาหาร วิตามินซี แล้วก็วิตามินบี โพแทสเซียมช่วยบำรุงกระดูกและฟันจ้ะเพื่อนๆไอ้มีไฟเบอร์สูงช่วยให้ย่อยอาหาร ผู้ใดอยากลดอาหารก็กินได้จ้ะลดน้ำหนักเนาะจ้ะเนาะ ไอ้ การกินนี่ก็คือเฮ็ดให้สุกก่อนจ้ะเพื่อนๆนำมาต้มฝักอ่อนนำมาต้มมานึ่ง เอาไปผัดกับผักอย่างอื่นก็ได้จ้ะ ฝักแก่นี่จ้ะเพื่อนๆฝักแก่ของเพิ่นนี่เนาะ ฝักแก่ๆหรือหน่วยแก่ๆนี่เราก็สามารถที่จะเอา ไปต้ม แล้วก็เอาไป เป็นทอดจ้ะเพื่อนๆเอาไปทอด เฮ็ดเป็นอาหารว่างกินได้จ้ะเดี๋ยวนะเพื่อนๆเดี๋ยวสุจะพา มามื้อนี้เนาะจะได้มาเก็บเกี่ยวเพิ่นไอ้หน่วยที่ว่าเพิ่นอันนี้ เราสุก็จะเลือก บางหน่วยเอาไว้ที่จะนี่จ้ะ เอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้ะ หน่วยใดที่ว่าจะกินก็จะเอาไปกินเนี่ยพอกินแล้วจ้ะเนี่ยเพิ่นก็โตสมบูรณ์เต็มที่ละ เดี๋ยวสุจะพาเพื่อนๆมาเก็บกันจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เก็บก็ต้อง เอากรรไกรจ้ะเพื่อนๆเนี่ยปิบ่เพิ่นก็จะบ่ค่อยดกดอกจ้ะเพราะว่าเราก็บ่ค่อยได้ดูแลเพิ่นแบบ เต็มที่เท่าใดเนาะปลูกก็อาศัยธรรมชาติ ซอยเป็นอันนี้ให้จ้ะนี่จ้ะเนาะ เด็ดก็คือเดี๋ยวจะเอามือลองเฮ็ดเบิ่งว่าจะเด็ดได้บ่นี่จ้ะ บางต้นสุก็จะเหลือเอาไว้เฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์นี่จ้ะ แบบนี้เลย หมุนๆจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะเด็ดง่ายๆเด็ดไม่ยากนี่จ้ะเนาะ ถั่วปากอ้านี่จ้ะ มาเด้อมาซอยซื้อเก็บช่วงนี้ก็จะเป็นการที่ว่า ไอ้เก็บ นี่จ้ะต้นหนึ่งของเพิ่นนะจ้ะเพื่อนๆต้นหนึ่งของถั่วปากอ้าเนี่ยเพิ่นก็จะแยกออกมาเป็น สาขาเป็นหลายกิ่งเนาะ มาเนี่ย มองหน่วยเพิ่นเนี่ย เนี่ยตกเต็มที่ละเดี๋ยว เฮาจะเอาไว้แก่ก็ได้แล้วจังมาแกะเอาเมล็ดเพิ่นเอาไปคั่วจ้ะคั่วใส่เกลือก็แทะแซ่บจ้ะเพื่อนๆเนาะ กินเป็นอาหารว่าง ตอนน้อยๆเฮาเคยได้กินอยู่จ้ะเพื่อนๆแต่เฮาก็บ่รู้เนาะ ว่าเพิ่นเป็นต้นแบบใด เป็นมาแบบใดรู้แต่ว่ากินอย่างเดียวแต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮาได้มาเรียนรู้แล้วจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะถั่วปากอ้าจ้า เดี๋ยวสุจะเก็บไปเรื่อยๆจ้ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมา ไอ้ หน่วยที่เพิ่นตรงสุดเนาะ นี่จ้ะจะเก็บไปกินแล้วส่วนหนึ่ง สุก็จะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้ะนี่เป็นการปลูกของสูตรที่ว่าปลูกเอาเมล็ดเมล็ดของเพิ่นนี่จ้ะเอามาเพาะเพาะไว้จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ จะเก็บเลย นี่เนาะผักทุกอย่างเพิ่นก็มีสรรพคุณมีประโยชน์ กะ เฮากะ อย่าไปกิน อย่างใดอย่างหนึ่งให้มันมากเกินไปจ้ะกินในปริมาณที่ พอสมควรนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆพอสมควร อย่างละนิดอย่างละหน่อยผสมกันไปแต่ละมื้อเฮาก็จะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้ะเนี่ยเป็นอาหาร ที่ ไฟเบอร์สูงจ้ะเนี่ยสุจะหน่วยเอาเลือกเอาหน่วยตรงๆจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่ หน่วยนี้ก็พอเก็บไปละนี่จ้ะ นี่ เห็นบ่จ้ะ เอ้ยหมุนๆเอาจ้ะเพื่อน บ่ได้เตรียมกรรไกรไหม อึ๊บ นี่จ้ะมาเดี๋ยวสุจะเก็บไปเรื่อยๆก่อนได้จ้ะ เด้อจ้ะเพื่อนๆมาเก็บถั่วปากอ้านำสุ นี่เนาะถั่วปากอ้ากินดีมีประโยชน์จ้า ผักทุกอย่างกินดีมีประโยชน์ มีสรรพคุณที่แตกต่างกันไปเนาะ ภายในมื้อหนึ่งเรา กินได้หลายชนิดก็ จะดีต่อสุขภาพจ้า จ้า มามาเด้อมาซอยสุเก็บจ้า ถั่วปากอ้าลูกงามๆเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้า เนาะ จ้ะ จะเป็นเปื้อนภายในต้นหนึ่งเนาะจ้ะเนาะภายในต้นหนึ่งนี่จ้ะเนี่ยต้นหนึ่งของเพิ่นนี่จ้ะ เขาก็จะได้กินหลายหน่วยอยู่จ้ะเพื่อนๆเพิ่นก็จะใหญ่ไปตามลำดับเนาะ ดอกเพิ่นช่วงนี้บ่มีดอกเลยจ้ะแต่ว่าสุก็เคยถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่เนาะ ว่าดอกเพิ่นลักษณะของดอกเพิ่นนี่จ้ะ เนี่ยหน่วยนี่จะตรงสุดละเฮาก็เลือก หน่วยที่ใหญ่สมบูรณ์นี่จ้ะเพื่อนๆเนาะ ปลูกไว้สองล็อกจ้ะนี่ล็อกหนึ่งเนาะจ้ะเนาะอันนี้นี่จะเป็นล็อกที่ว่าเฮาซื้อเมล็ดพันธุ์ ไอ้ของเพิ่นมาปลูก แล้วอีกล็อกนั่นจะเป็นเพื่อนอีกล็อกหนึ่งเนาะตรงนั้นเนาะ นี่จ้ะ สุก็ว่าจะเหลือเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์จะหน่วยแก่ๆเพิ่นแต่บ่รู้ว่าถ้าอากาศเป็นใจ ไอ้ ลมบ่พัดแห้งหรือไต้ฝุ่นบ่มานี่ก็ คงจะได้มีเมล็ดพันธุ์ของถั่วปากอ้าที่จะพร้อมที่จะไปปลูกของปีหน้าจ้ะเพื่อนๆเนาะล็อกนี้เนาะ จะบ่ค่อยเก็บไปกินจ้ะจะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์โอ้ยเบิ่งนะ หน่วยตรงๆหม้องนั้นนี่จะมา เพื่อนๆเป็นถั่วลันเตาจ้ะ มามื้อนี้ก็เก็บสิเก็บพอได้ไปกินจ้ะเพื่อนๆนี่นะเนี่ยโอ้ยเบิ่งนะ นี่แหละ ปลูกผักจั่งซี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆ บางเทื่อก็มานั่งเว้ากับผักอยู่สวนนี่ วันหยุดจ้ะ มีบ่ผู้ใดเป็นคือสูบ่คนที่มักปลูกนี่ เว้านำผักได้เด้จ้ะเพื่อนๆเนาะ แล้วบางเทื่อร้องเพลงให้ผักฟังก็ได้จ้ะเพื่อนๆนี่เด็ดง่ายๆจ้ะ นี่แหละจ้ะเพื่อนๆเนาะ มื้อนี้ก็พามาเก็บ ถั่วปากอ้าเอาเอาพอได้ไปกินมื้อนี้เนาะจ้ะเพื่อนๆอันนี้สงสัยจะอ่อนอยู่บ่เอาเก็บไปโลดมา นี่จ้ะเด็ดง่ายๆ ปลูกกะ ปลูกกะบ่บ่ยากบ่ง่ายจ้ะเพื่อนๆเพียงแต่ว่าถ้า แมลงบ่มามาลงเพิ่นนี่ ปลูกตอนแรกเนี่ยพวกสุจะคลุมคลุมด้วยเน็ตจ้ะคลุมด้วยมุ้งเนาะตอนที่เราเอา เมล็ดของเพิ่นมาลงตรงนี้จ้ะแล้วก็ เอาเนี่ย คลุมพลาสติกสีดำเพราะว่าเราบ่มีเวลาที่จะมา ดูแลเพิ่นเนาะก็ ไอ้คลุมด้วยพลาสติกสีดำเนี่ยก็จะช่วยไอ้ บำไอ้ ดูแลหน้าดินให้เราได้จ้ะ เวลาฝนตกมากะเนาะจะบ่ได้แฉะอิหยังหลายจ้ะ นี่จ้ะแล้วก็ เนาะ เก็บเอาพอประมาณ เอาหน่วยตรงๆจ้ะเพื่อนๆโอ้หน่วยนั่นแหมเห็นบ่ นี่จ้ะ นี่เนี่ยพอกินแล้วแหละ หน่วยอ่อนๆเนี่ยฝัก อันเฮาแกะเอาหน่วยเพิ่นจ้ะเพื่อนๆมาเดี๋ยวสุจะแกะให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อ นี่จ้ะ จ้านี่จะเพื่อนๆเนาะ เฮาก็เก็บ ถั่วปากอ้าบางส่วนโอ้ได้หลายอยู่เด้นี่จ้ะ นี่เนาะ เนี่ยส่วนเนี่ยก็จะเอาไว้เฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์อีกต่อไปนะจ๊ะถ้าอากาศเป็นใจเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆนี่จ้ะ นี่ นี่เนาะโอ้ได้หลายอยู่จ้ะเพื่อนๆ ถั่วปากอ้าจ้า ดีใจดีใจมาเดี๋ยวสุจะมาแกะข้างในให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่าข้างในเพิ่นเป็นจั่งใด นี่จ้ะ จะเพื่อนๆเป็นถั่วปากอ้าฝักหนึ่งเนาะ ภายในฝักหนึ่งก็จะมีประมาณถ้าสมบูรณ์สุดก็จะสามเม็ดสี่เม็ดก็ ว่าไปในแต่ละฝักเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ นี่จ้ะ ถ้าเพิ่นบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดเพิ่นก็ จะเป็นฝักละหน่วยฝักละเม็ดบ้างสองเม็ดบ้างแล้วแต่จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวสุจะแกะข้างในให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อจ้ะเด้อนี่จ้ะ นี่จ้ะ เปลือกเพิ่นเฮาก็บ่ถิ้มจ้า ทุกอย่าง เศษผัก ในสวน เฮาบ่ถิ้มจ้ะสำหรับสุจะเอาไปตากแห้งจ้ะเพื่อนๆเอาไปตากแห้งแล้วก็ จะเอาไป มาเฮ็ดเป็นปุ๋ย ต่อจ้ะเพื่อนๆด้วยการตากแห้งก่อนนี่จ้ะข้างในเพิ่นจะเป็นแบบนี้จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะเป็นถั่วปากอ้าเนาะจ้ะเนาะ เป็นคือจั่งฟองน้ำนี่จ้ะเนี่ยตรงนี้ เนี่ยนุ่มๆเนี่ยเมล็ดของเพิ่นจะเป็นแบบนี้นี่จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะนี่แหละ เราก็จะเอาไปต้มไปผัดไปแกง ได้หลายเมนู หรือไอ้หน่วยแก่ๆของเพิ่นนี่จ้ะ เอาอัน มาคั่วใส่เกลือกินก็แซ่บจ้ะเพื่อนๆเป็นอาหารว่างเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยไอ้ เนี่ยกินแบบนี้เลยจ้ะบ่ต้องเอาเปลือกข้างนอกออกอะถ้าเพิ่นอ่อนๆนี่จ้ะบ่ต้องเอาเปลือกออก เอาไปหุงใส่ข้าวก็ได้เอาไปผัดร่วมกับผัดอย่างอื่นก็ได้เอาไปต้มใส่ร่วมกับผัก ที่ว่าเราชอบกินนี่จ้ะนี่เนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เป็น ในของถั่วปากอ้าจ้า นี่เนาะ หน่วยใหญ่ๆนี่ เปลือกเพิ่นเดี๋ยวสุจะให้เบิ่งเปลือกเพิ่นแบบ น่ารักเลยจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่จ้ะ เปลือกเพิ่นจะเป็นคือจั่งอันฟองน้ำนี่แหมเพื่อนๆเนี่ย นุ่มๆเวลาเราจับเนี่ย นี่แหละสุก็จะเอา หลังจากเฮ็ดกับข้าวเอาในเพิ่นออกเฮ็ดกับข้าวแล้วก็จะเอาเปลือกเพิ่นนี่จ้ะ มาตัดๆตากแดดเพื่อที่จะเป็นเฮ็ดเป็นปุ๋ยให้กันต่อไปเนาะจ้ะเนาะนี่คือ เนี่ยฝักเพิ่นนี่นี่เพิ่นก็จะเริ่มแก่แล้ว นี่จ้ะส่วนหนึ่งสุก็ เอาคาต้นไว้เนาะเพื่อที่เราจะเอาไป อันนี้จะเฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์เนาะจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวเอาขึ้นไว้เฮ็ดงามๆก่อน หาจะได้ใจถ่ายเป็นปกจ้ะนี่นะ จ้ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้านี่เนาะพาเพื่อนๆมารู้จักกับถั่วปากอ้าเป็นผักที่พวกสุปลูกอีกชนิดหนึ่งในสวนจ้ะเพื่อนๆจ้าคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆคนบ่ว่าผู้ที่เขามาให้กำลังใจสุไอ้สุก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะรักษาสุขภาพนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ